สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งน่าสนใจมาก มาจากปัญญาชนกับบาปกรรมที่สร้างเอง เราจะมาดูกันนะครับว่ามุมมองแบบเซนเนี่ยเขามองเรื่องเจตนา การตัดสิน ความรับผิดชอบ อะไรพวกนี้ยังไง แล้วไอ้ที่เรียกว่าบาปกรรมเนี่ย จริง ๆ มันมาจากไหนกันแน่
ค่ะ เป็นเรื่องที่ชวนคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ลองนึกภาพตามกันนิดนึงนะครับ ที่ริมฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่งเลย คนก็รอเรือข้ามฟากกันอยู่ แล้วคนแจวเรือเขาก็กำลังเข็นเรือจะลงน้ำอะไรงี้
อืม ค่ะ
แต่ตอนนั้นเองนะสิครับ ดันมีพวก ปลาเล็กๆ กุ้งปูอะไรแถวนั้น โดนเรือทับตายไปบ้าง
ค่ะ แค่ฉากเริ่มเรื่องนี่ก็ทำให้เกิดคำถามแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ ทีนี้ ในกลุ่มคนที่รอเรือกันอยู่เนี่ย มีบัณฑิตคนหนึ่ง เห็นเหตุการณ์พอดี เขาก็เลยหันไปถามพระอาจารย์เซน ซึ่งก็อยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน ถามว่า ท่านอาจารย์ครับ อย่างนี้เนี่ย มันเป็นบาปของใครเหรอครับ คนแจวเรือ หรือว่าเป็นของผู้โดยสาร
อืฟังดูก็เป็นคำถามที่แบบว่า อยากรู้ที่มาที่ไปเนาะใครต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับ ดูสมเหตุสมผลดี
แต่คำตอบของข้าอาจารย์เซนนี่สิคะ พลิกความคาดหมายเลย ท่านไม่ได้บอกว่าเป็นคนแจวเรือหรือผู้โดยสารนะ
อ้าว แล้วท่านตอบว่าไงครับ
ท่านชี้ไปที่บัณฑิตคนนั้นเลยค่ะ แล้วบอกว่าเป็นบาปของท่าน
ฮะ ของบัณฑิตเหรอครับ เดี๋ยวนะ ทำไมล่ะครับ คือ เขาก็แค่ถามไม่ได้ทำอะไรเลยนี่นา ยังไม่ได้ลงเรือด้วยซ้ำ
นั่นน่ะสิคะ ตอนแรกก็คงงงกันหมด แต่พระอาจารย์เซนท่านอธิบาย สั้นๆ แต่ลึกซึ้งมากค่ะ ท่านบอกว่าที่เป็นบาปของบัณฑิตน่ะ ก็เพราะว่ามัวแต่ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง หมายความว่ายังไงครับ
คือท่านกำลังชี้ไปที่ประเด็นเรื่องเจตนาค่ะ คนแจวเรือก็ดี ผู้โดยสารคนอื่นๆ ก็ดีเนี่ย ไม่มีใครเลยนะ ที่มีเจตนาอยากจะฆ่าสัตว์พวกนั้น
อ๋อ ใช่ใช่เขาก็แค่อยากข้ามฝั่งกัน
ใช่ค่ะ สมาธิเขาอยู่ตรงนั้น เป้าหมายคือข้ามแม่น้ำ จิตมันไม่ได้คิดเรื่องอื่น ไม่ได้คิดร้าย ในทางเซนเขาบอกว่า จิตที่มันไม่ได้ปรุงแต่งด้วยเจตนาร้ายแบบเนี้ยมันเหมือนท้องฟ้าโล่งๆ ว่างเปล่า
ท้องฟ้าว่างเปล่า
ค่ะ คือถึงจะมีเมฆมีเหตุการณ์อะไรลอยผ่านไป แต่ตัวฟ้าจริง ๆ มันก็ยังใสๆบริสุทธิ์ไม่ได้เปื้อนอะไรไปด้วย
อ๋ออ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การกระทำหรือผลที่เกิดขึ้น อย่างปลาตายอะไรพวกนั้น แต่อยู่ที่ใจของบัณฑิตเองที่เป็นคนดูอยู่เฉยๆเนี่ยแหละ ดันไปสร้างเรื่อง สร้างบาปหรือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีขึ้นมาในใจตัวเอง
ถูกต้องเลยค่ะ
ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลยตั้งแต่แรก เหมือนไปกวนน้ำให้ขุ่นเอง
ใช่ค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญเลย ในเรื่องเขาเปรียบเทียบว่า คนในโลกเราเนี่ย จำนวนไม่น้อยเลยนะ ที่เหมือนบัณฑิตคนนี้ คือชอบไปวิจารณ์ไปตัดสินการกระทำของคนอื่นอยู่เรื่อย
อืม จริงครับ
แต่ลืมดูใจตัวเอง ว่าไอการตัดสินนั่นแหละ ที่มันย้อนกลับมาทำให้ใจเราไม่สงบวุ่นวายซะเอง
การตัดสินโดยไม่เข้าใจเจตนาหรือมองแต่เปลือกนอกนี่ มันก็น่าจะคล้ายๆ กับเรื่องที่บางทีเราเคร่งครัดกับศีลบางอย่างมากไปหรือเปล่าครับ อย่างเรื่องศีลอุโบสถที่ยกตัวอย่างมา บางทีการยึดรูปแบบเป๊ะๆจนลืมดูความเหมาะสม
ใช่ค่ะค่ะ
กลายเป็นสร้างความลำบากให้คนอื่นแทนซะงั้น แบบนี้ก็เหมือนขัดกับเจตนาเดิมเรื่องความเมตตาไปเลย
ใช่เลยค่ะ มองแต่ผลภายนอกจนลืมแก่นข้างใน ซึ่งเรื่องนี้เขาก็ยังเปรียบไปถึงพวกปรมาจารย์สมัยก่อนที่ท่านแบบว่ามีธรรมะสูงส่ง แต่ก็ยังทำงานง่ายๆ ตักน้ำผ่าฟืน รับใช้คนอื่นได้
อ๋อ เป็นการถ่อมตน
ค่ะ เป็นการย้อนกลับมาถามตัวเราเองว่า ที่เรามัวแต่ไปตัดสินคนอื่น ไปยุ่งเรื่องนอกตัวเนี่ย เราได้กลับมาดูใจตัวเองบ่มเพาะคุณธรรมในใจเราบ้างหรือยัง มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจนะคะว่า อย่าไปสร้างความซับซ้อน หรือสร้างบาปที่ไม่จำเป็นขึ้นในใจเราเลย
สรุปก็คือ แก่นของเรื่องนี้บอกว่า บาปกรรมเกิดจากใจสร้างสรรค์สินะครับ ใจเรานี่แหละตัวดีเลย เหมือนจิตรกรคอยไปแต่งแต้มสีสันความชอบไม่ชอบถูกผิด ลงบนเรื่องต่าง
อืม ใช่ค่ะ
ๆ ถ้าอยากให้ใจมันสงบสบายๆบริสุทธิ์ก็แค่ หยุดไอ้จิตรกรในใจเราซะ ไม่ต้องไปวาดไปตัดสินทุกเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องที่มันไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร
เพราะฉะนั้นไอ้คำถามที่ว่า บาปเป็นของใครกันแน่ คนแจวเรือ ผู้โดยสาร
ล้วนไม่เกี่ยวกับเราเลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้มีส่วนในเจตนานั้นๆน่ะนะ
อือหือ
การที่เราจะไปกังวล ไปตัดสินเรื่องของคนอื่น มันก็เหมือนเราไปสร้างคลื่นในน้ำนิ่งๆ ให้มันกระเพื่อมขึ้นมาเอง
ทำให้ใจเราวุ่นวายไปเปล่า
ใช่ค่ะ ใจเราเองนี่แหละที่วุ่นวาย มันเลยเป็นคำถามย้อนกลับมาที่ตัวเราว่า เออ แล้วเราควรจะใช้พลังงานความคิด พลังใจเราไปกับอะไรดี ที่มันจะนำไปสู่ความสงบ ความเข้าใจจริง ๆ
แล้วทั้งหมดเนี้ยเราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างครับ เหมือนบทสรุปสำคัญจากการคุยกันวันนี้ มันท้าทายให้เราหันกลับมามองที่ใจตัวเองเป็นหลักเลยเนาะ
ใช่ค่ะสำคัญที่สุดเลย
คือให้คอยตรวจสอบเจตนาตัวเอง รู้ทันความคิดตัวเอง เวลาที่เผลอไปตัดสินคนอื่น แทนที่จะมัวแต่เพ่งโทษ หาคนผิดในเรื่องข้างนอก โดยเฉพาะเรื่องที่มันไม่ได้มีใครตั้งใจร้ายอะไร
อืม
บางทีความสงบสุขที่เราหากันอยู่ มันอาจจะเริ่มง่ายๆ แค่จัดการที่ใจเราเองนี่แหละ
ค่ะ ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ ลองเปลี่ยนมุมมองดู แทนที่เราจะถามแบบบัณฑิตว่านี่เป็นความผิดของใคร บางทีคำถามที่อาจจะสร้างสรรค์กว่า ที่ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องนี้ อาจจะเป็นปฏิกิริยาของเราต่อสถานการณ์นี้ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับข้างในใจเราเอง
อือหื น่าคิดมากครับ
การที่เรามัวแต่ไปตัดสินคนอื่นเนี่ย มันกำลังบังตาเราไม่ให้เราเห็นภาพรวมที่กว้างขึ้นหรือเปล่า หรือมันกำลังขวางไม่ให้ความเมตตาในใจเรามันโตขึ้นหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปทบทวนกับตัวเองเลยครับเนี่ย